สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์เนาะ ในส่วนของตลาดการลงทุนแรกกันเลยนะครับ ในส่วนของ S50 แผนของมุมมองตลาดหุ้นบ้านเราในวันศุกร์วันนี้นะครับ การดีดตัวขึ้นตรงนี้ <coughs> เรียกได้ว่าเป็นการทำ swing low โดยชัดเจนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการทำ swing low ของราคาโดยชัดเจน ซึ่งโอเคแหละ ถ้าราคา swing low แบบนี้นะ การดีดตัวตรงนี้ เน้นกลยุทธ์ก็คือมุมมองดีดเด้งขายนะครับ ดีดเด้งขาย ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ อยู่ในกรอบของ low เดิม ก็เปิดสถานะ short นะครับ นี่นะ อาจจะขึ้นมาแถว 1015 ตรงนี้ในครึ่งบ่ายนะ ก็จะเป็นจังหวะในการเล่นฝั่งขายนะครับ เพื่อทำกำไรในส่วนของ TFEX ลงไปข้างล่างนั่นเอง อันนี้คือในส่วนของตลาดหุ้น โดยทิศทางหรือแนวโน้มเนี่ย เนื่องจากว่าการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ จะส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ดอลลาร์เองเนี่ยในช่วงเช้าหรือสายตรงนี้ มีการทำ throwback คือทิ้งมา ทิ้งใน uptrend เนี่ยลงมา throwback เพื่อเตรียมขึ้นต่อแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อเตรียมขึ้นต่อแล้ว ซึ่งถ้าล่าสุดเนี่ยดอลลาร์ยังคงแข็งค่าอยู่เนี่ย ก็จะส่งผลให้ BTC กลับมาอ่อนค่าครับ แล้วก็ Altcoin กลับมาอ่อนค่านะ แล้วก็ US Tech กลับมาอ่อนค่าเช่นเดียวกัน ทีนี้ผลิตภัณฑ์การลงทุนที่น่าสนใจว่าอาจจะอ่อนค่าตามไหม ถ้าดอลลาร์กลับมาแข็งค่า คือราคาทองคำนะครับ มาดูทิศทางข่าวของวันนี้นิดนึง ในส่วนของ Core PCE Price Index เนี่ยนะครับ ตัวเลขดัชนีราคานะครับ คาดการณ์ว่าจะเท่าเดิม แน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับราคาของผลิตภัณฑ์ที่เปรียบเทียบกับคู่ทองคำแน่นอน แต่ว่าในส่วนของ Core Durable หรือวัสดุสินค้าคงทนเนี่ย ถ้าเขาคาดการณ์ว่าปรับตัวลดลงนะครับ จะส่งผลให้ช่วงประกาศข่าวตอน 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ส่งผลให้ดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าได้อยู่ครับ แล้วก็ดอลลาร์แล้วก็ทองคำจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาด้วยเทรนด์นะครับ ในแนวโน้มของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าแม้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะปรับตัวลดลงมารุนแรงมากๆเลยในช่วงดึกเมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยปรับตัวลดลงมารุนแรงมากๆนะครับ ตั้งแต่ที่ high 1963 เนี่ยลงไปทิ้ง low ที่ 191878 เนี่ย ถึงจะปรับลดลงมารุนแรงขนาดนี้ก็ตามทีเนี่ย90 กว่าเหรียญ 9,000 กว่าจุดเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในช่วงครึ่งเช้าเองนะครับ ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นมาเนี่ย ใน time frame 4 ชั่วโมงของราคาทองคำกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้อย่างสวยงามนะ โดยที่กลับมายืนเหนือ 1903 ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> สำหรับใครที่เข้าเทรดหรือซื้อขายทองคำในวันนี้นะครับ ก็ยังคงมุมมองในฝั่งซื้อเป็นหลักนะ ยังคงมุมมองในฝั่งซื้อเป็นหลัก โดยที่จะมี stop loss คือ 1903.5 และ 1909.5 ครับ แต่อาจจะเทรดใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าวันนี้ด้วยความที่สุขภาพผมไม่ค่อยเอื้ออำนวยเนาะ ผมจะไม่ค่อยเทรดใน time frame เล็กที่เป็น scalping เหมือนทุกทีคือ 1 นาที 15 นาทีเปล่าละ ผมก็เลยจะเลี่ยงมาเทรดด้วย time frame 4 ชั่วโมงแทนนะครับ ซึ่ง <coughs> เราก็สามารถเข้าออเดอร์นะครับ โดยการวาง stop loss ไว้ที่ 1903.5 หรือ 1909.5 ได้นะ ทีนี้ถ้าดูใน time frame 15 นาที เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนอยู่ระหว่างค่าเฉลี่ยนะครับ ก็รอการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะเข้าออเดอร์นะครับ แล้วคำนวณ MM Money Management ละ ยอมรับความเสี่ยงที่ 1903.5 หรือ 1909 ได้ ก็สามารถเข้าซื้อขายได้ปกตินะ สามารถเข้าซื้อขายได้ปกติ <coughs> นะครับ แล้วก็รอการปรับตัว ยกตัวกลับของราคาเท่านั้นเอง ทีนี้โดยคาดการณ์แล้วกัน เมื่อเช้าเนี่ยส่งบทวิเคราะห์ไว้ให้นักเรียนในห้อง ขออนุญาตเปิดอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 30 นาที คือโดยคาดการณ์อ่ะผมมองว่ามันเป็น nominee war แล้วก็อธิบายสั้นๆเลยนะครับ โดยระยะสั้นๆเนี่ยผมยังมองว่าแม้ว่ารัสเซียจะข้ามชายแดนยูเครนไปได้แล้วแต่สงครามมันจะยังไม่จบ จนกว่ารัสเซียจะยึดอาวุธหนักหรือหัวรบนิวเคลียร์ของยูเครนได้นะครับ และแน่นอนครับ แม้ว่าสงครามยูเครนกับรัสเซียจะจบลง แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของ nominee war เท่านั้นเอง เพราะถ้าลองว่ารัสเซียสามารถกระทำการแบบนี้ได้เช่นเดียวกันในเอเชียครับ ประเทศจีนก็คิดว่าน่าจะทำคล้ายๆกันในส่วนของทางไต้หวันหรือฮ่องกงนะครับ ซึ่งพอมันเกิดแบบนั้นเนี่ย แน่นอนครับ สุดท้ายแล้วผลกระทบต่อไทยเองเนี่ย คิดว่าจีนน่าจะกระโดดเข้ามาเล่นในศึกของไต้หวันด้วย และแน่นอนมันจะใกล้บ้านเราขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่มันมีโอกาสที่จะเป็น nominee war แบบเนี้ย ผมคิดว่าราคาทองคำไม่ปรับตัวลดลงไปง่ายๆนะครับ จนกว่าจะสิ้นเดือนมีนาเดือนหน้าเลยนะครับ เดือนหน้าเลย ในช่วงสิ้นเดือนกุมภานี้จนถึงต้นเดือนมีนาเนี่ย กระแสแล้วเนี่ย แม้ว่าอาจจะ drop ความร้อนแรงไปบ้างในส่วนของการวิ่งของราคาทองคำแต่คิดว่าโดยแผนหรือทิศทางเนี่ยยังคงเป็นเชิงบวกอยู่ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของทองคำยังคงดีดเด้งขายนะครับ ไม่ใช่ขอโทษครับ ในส่วนของกลยุทธ์ทองคำเนี่ยยังคงเป็นย่อซื้ออยู่นะ แล้วก็บิตคอยน์เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยใครที่เทรดไว้เมื่อวานเนาะที่ผมบอกให้ซื้อไว้ตรงนี้ ให้ปรับกลยุทธ์กลับมาเล่นฝั่งขายได้ละ ให้ปรับกลยุทธ์ฝั่งกลับมาเล่นฝั่งขายได้ละนะครับ US Tech เช่นเดียวกันเนาะ ส่วนตลาดหุ้นดีดเด้งขายครับ BTC ดีดเด้งขายนะ US Tech ดีดเด้งขายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทองคำย่อซื้อครับ แล้วก็ ดอลลาร์ย่อซื้อเช่นเดียวกันนะ จะมีดอลลาร์กับทองคำนี่แหละที่ยังคง ย่อซื้ออยู่สำหรับแผนการลงทุนนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง